พออะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามอาการก่อนไปจังได
อ๋อหอนหัวอยู่
หึ
เจ็บคออ๋อหอนหัว สบายดีพี่น้อง
ยังปวดหัวบ่
มันอยากออกฮ้อนหน่อยหนึ่ง
เขาบอกเอาผ้ามาเช็ดพอไปนอนคุดก็เจาะ
โอ้เป็นไข้พี่น้องเลยตอนไปหาหมอน่ะเจ็บแต่คอ
บัดมาก็กินข้าว
วันมาก็หนาวค่ำมาก็หนาวเขาหนาวเขาเป็นไข้ถ้าแม่นวัดก็ประมาณสามสิบเก้าถูกไหมเนาะ
อืมนอนดึนๆมาเช็ดโตให้หมออีกเผื่อเมียสิได้นอน จน สี่ห้าทุ่ม
ตื่นมาก็ไข้แน่ ตอนนี้ทั้งสามพ่อแม่ลูกแล้ว แม่ก็เป็นหวัด ลูกก็เป็นหวัด พ่อก็เจ็บคอไอ
ลูกก็ขี้มูก จักไปเสียไผ
ตะกี้ว่าสิไปซอยบ่าวดาวเกี่ยวข้าว คันไปก็มีแต่บ่าวดาวสิส่งไปจำไปหาหมอ
สีมา มาเฮือน
หลับแล้ว
คนทำตาเล็กไปแล้วเอามือมาใช้
ฟังตัวของกลางมา โอ้ยมันมาเปื่อนเลย ลุกจนบ่อยากได้พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้ก็กินยาไปหกเม็ดเมื่อคืนนี้ก็กินไปหกเม็ด มันมีทั้งฝนเนาะ ทั้งน้ำหมอกทั้งแดดทั้งลม มื้อเดียวมีอยู่สี่ฤดู ก็เลยรับบ่ได้โอ้ย
เอ้า
น็อกเลย
เพื่อบักละลาไป
น็อกนะ แง่ไปแล้วตื่น
ไม่ควร
คันบ่อยู่ใกล้ลูกก็จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย ขนาดนะลูกข้อยก็ได้ อยากหาก็หาบ่ได้พ่อก็ติด แม่ก็ติดโอ้
ไปเลย เอา คือว่าแล้วหัวลมออกเนาะ ไม่มีใครอยากอยู่
คือว่าตั้งแต่อายุสิบแปด สิบเก้า หา ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่น่ะ เป็นไข้ส่ำนี้นะ เฮ็ดงานได้เฉย บัดเดี๋ยวนี้อายุสามสิบเพราะว่า
เอ้า
เป็นไข้มาเฮ็ด
ร่างกายเจ้าก็มันบ่คือเก่า
เฮ็ดก็บ่ได้ โอ้ย แต่กี้นะเป็นหนักกว่านี้ก็เฮ็ดงานได้เฉย
เจ้าหั้นแหละ
บัดเดี๋ยวนี้โลด เฮ็ดบ่ได้ โอ้ย สมเขาเจ้า
ไปเอาผ้ามาเช็ดไปนอนขดกระจอกเรือนผัวไป
สมพอเขาเจ้า อายุหลายมาแล้วเมื่อยไวเนาะ
อือ ภูมิต้านทานเจ้ามันก็บ่คือเก่า หิวข้าวเดะ
หิวข้าวก็บ่กิน
กินข้าวก็บ่ได้แซ่บดอกข้อย มื้อคืนนี้ก็ตักข้าวน้อยเดียว กินข้าวก็บ่แซ่บพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอ มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าสงสัยถูกฝน ถูกละอองฝนมื้อน่ะ บ่แม่นพี่น้อง เพิ่นไอก่อน ฝนตกคืนหนึ่ง ไอก็บ่แรงดอก ตื่นมาก็ฝนตก คืน คืนที่สองมาก็ไอก็บ่หลาย ห้าหกเทื่อ บัดนี้ยามกลางวันเพิ่นไอ ไอก็บ่หลายคือกันกลางวัน หากจนไห้ ก็เลยพาไปหาหมอ พ้ออีก หากคอน่ะยังเจ็บอยู่เฮ้ย หึ
อือ
คอก็ยังเจ็บบ่
เจ็บอยู่ ก็บ่แรงปานใด
คันกล้วยแหละเนี่ยนอนเทิงหั้น คันกล้วยตอนแตะได้มีแต่อยากขยุก ไปนอนอยู่กกม่วงติเฮ้ย เฮ้ย บ่ต้องเก็บอีกหม้องนอนก็ได้ เอ้าเป็นหยังงอกงอกเฮ้ย ไปนอนกกม่วงปะ
หิมะตก
พวมหากะหน้าเบ่ง เพิ่นมาบ่สบาย เป็นก็เป็นเบิดสาม ที่แรกก็แม่ แม่เป็นไข้หวัดหั้นล่ะเนาะ ไข้หวัดใหญ่นะ ลงไปเกี่ยวข้าวมื้อนั้นก็จน <coughs> ว่าบ่อยากเอาลูก ย้านมันติดลูกว่านะ ให้ผัวเอารีบลงไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวก็บ่แล้วไร่ เมื่อยลมออกหู รีบขึ้นมา ป๊าดน่ะยังมาติดลูกชาย แม่ลูกเนาะอยู่นำกัน นอนนอนนำกัน ถึงสิบ่นอนใกล้ก็ตามแหละ ติดคือเก่า แม่ก็ยังบ่ได้เซา ตื่นมายามมื้อเช้าไปขี้มูกย้อยบักหำนี่ น้องเติ้น ส่วนผัวผัดมีอาการไอฮอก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  ไอ้เทพไปไสเด้ คือดึกแท้ ขอบใจสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ที่ให้กำลังใจ หายไวนะน้องเติ้ล ขอบคุณด้วยครับ ตากับยายเพิ่นไป เพิ่นไปเที่ยว อยู่ธาตุอีหัง ปีเพิ่น ปีเพิ่นโซ ไปเที่ยวมากะ ยาม ยามหนาวมากะโซ กะเสีย <coughs> อมยา จกหาหยังบัดนี้ นอนนอนนอน ให้มานอนกกม่วงเพราะบ่อยากไปอยากเผาลูก